แล้วใครมันจะเป็นบ้า
ไปปีนเขาที่จีนคนเดียววะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองยี่หลินมณฑลกวางซีคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับชื่อเมืองนี้เท่าไหร่พูดถึงเมืองที่มีเทศกาลกินเนื้อหมาคนก็จะร้องออกขึ้นมาทันที
หลาย ถ้า ทุก
ที่เรามาตรงกับวันหยุดวันแรงงานพอดี
ที ถ้าจะออกไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็
หยุดคิดไปได้เลยเพราะว่าคนต้องแน่นมากๆคนอาจจะเห็นว่า
หลาย
เอ๊ะ ไม่ทำงานเหรอทำไมไปเที่ยวบ่อยจังคนเราบ้าปะ
ทุก
ลาออกจากงานแบบไม่มีงานรองรับ ตอนนั้นคิดแค่ว่าฉันเหนื่อย ฉันอยากพักเที่ยวให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานก็จะเข้าเดือนที่ห้าแล้วยังไม่อยากกลับไปทำงานอยู่ดีบอกเราทีว่าเราต้องหา
ไป นี่ก็ ก็ยัง ช่วย
passion ยังไงเพื่อให้ตัวเองกลับไปทำงาน กลับมาที่เรื่องไปปีนเขาของเราค่ะ เราถ่าย TikTok จีนไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ในเมืองที่เราอยู่พอดีภูเขานี้เขาบอกว่าบรรยากาศเหมือนซินเจียงมากๆก็เลยจองทัวร์มาเลยค่ะ
และ เรา
ทีแรกจะไม่ได้มาแล้วนะเป็นทัวร์ขนาดเล็กต้องครบสี่คนถึงจะได้มา
เพราะ
สุดท้ายฉันบอกว่าเหมารถเลยค่ะ ไม่ต้องรอคนอื่น เราจ่ายค่าทัวร์วันนี้ สี่ร้อยหยวนหรือประมาณ สองพัน บาทไทย คนขับบอกเป็นค่าน้ำมันขับรถไฟฟ้าพาฉันมาเที่ยว
แต่
เอ๊ะ ยังไง แต่ก็ไม่ได้ติดใจนะคะ ก็คือคิดว่าเป็นค่าไกด์ไปละกัน จริง ๆ กิจกรรมปีนเขาไม่ใช่กิจกรรมที่เราชอบเลยนะทุกคน เพราะว่าที่ไทยเราก็ไม่เคยไปปีนเขา ก็คนมันว่างอะเนาะ
เขา
อยากทำอะไรใหม่ๆด้วยแหละ ชื่อภูเขาที่เรามาวันนี้นะคะ ชื่อว่าลิ่วอูติ่ง ระยะทางที่เราต้องเดินวันนี้นะคะ แปด กิโลเมตรเขานี้ระดับน้ำทะเลก็ไม่ได้สูงมากนะคะ
และภู
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร เห็นเมื่อกี้ทางขึ้นค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราไม่ได้เตรียมรองเท้าสำหรับปีนเขามาด้วยดีที่วันนี้ไม่ค่อยมีแดดลมเย็นสบายมากๆ
แต่ ลม
และข้อเสียของการไม่มีแดดในการมาปีนเขาที่นี่นะคะ ทุกคนก็คือถ่ายรูปออกมาไม่เห็นวิวอะไรเลยแต่ทะเลหมอกก็ได้
มี
feel อีกแบบหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะ หลายคนถามว่าไปเที่ยวจีนคนเดียวไม่กลัวหรอ ก็ไม่นะทุกคนเราพูดภาษาจีนได้ถึงขั้นว่าคนจีนคิดว่าเราเป็นคนจีนเลยอะแต่พอเฉลยว่าตัวเองเป็นคนไทยแล้วเนี่ย
พูด
คนจีนบางคนไม่ได้น่ารักกับเราเลยนะคะทุกคน เคยมีคนถามว่าเป็นสาวประเภทสองหรือเปล่า หรือมีคนถามว่าไปเมืองไทยอะปลอดภัยหรือเปล่า บ้านเธอทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า โดนคำถามแบบนี้จริงๆเราไม่ค่อย
เปล่า
happy เท่าไหร่เลยนะคะ ก็เลือกที่จะไม่ตอบ ถ้าต้องตอบ
ตอบ
ทุกคนคิดว่าเราต้องตอบเขาว่ายังไงทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
และ
เราก็จะเลือกที่จะจบบทสนทนาไปเลยประมาณว่าฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้วอะไรประมาณนี้การปีนเขาครั้งนี้เราคิดว่าเราได้ฝึกความอดทนของตัวเองมากๆ
ประมาณ และ
ปีนเขาไปด้วยในหัวก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย พาตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศที่ไม่เคยเจอ รู้จักเพื่อนใหม่ๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ และถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่ลิ่วอูติ่งที่นี่ อยากได้ contact ไกด์แล้วก็ติดต่อเรามาได้นะ และขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย